สวัสดีค่ะ jimmy tampaidoo วันนี้จะพาทุกท่านไปท่องโลกลงทุนในมุมมองของ Value Investor แบบฉบับดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะในหัวข้อเล่นหุ้นที่เกลียดเอาแล้ว จะเป็นยังไงเรื่องราวจะเป็นแบบไหนไปฟังกันได้เลยค่ะ คนที่ลงทุนหรือเล่นหุ้นมานานมากนั้นส่วนใหญ่ผมเชื่อว่ามักจะมีความคิดที่ฝังใจกับหุ้นบางประเภทที่ตนเองเคยประสบและมีประสบการณ์ที่ไม่ดีซ้ำอยู่หลายหนจนทำให้เข็ดและหลังจากนั้นก็จะไม่อยากเข้าไปยุ่งด้วยแม้ว่าหุ้นตัวใหม่อาจจะกำลังดูดีน่าลงทุนเหตุผลรวบยอดที่ใช้ก็คือเขาเกลียดหุ้นที่มีลักษณะแบบนั้น เพราะลงทุนหรือเล่นแล้วก็มักจะขาดทุนหรือหุ้นไม่ไปไหนตัวอย่างที่เห็นบ่อยๆในเว็บบอร์ดสาธารณะเกี่ยวกับหุ้นก็เช่นกลุ่มหุ้นปันผลที่จ่ายหรือกำลังจะจ่ายปันผลงดงามที่มักจะพบคอมเมนต์ที่ว่าอยากเอาปันผลไปคืนหลังจากวัน เอ็กซ์ ดี หรือวันที่ได้รับสิทธิ์ในปันผลไปแล้วและราคาหุ้นตกลงมามากกว่าเงินปันผลที่ได้พอสมควรซึ่งทำให้ซื้อแล้วขาดทุน หุ้นที่ซื้อแล้วขาดทุนหรือไม่ได้อะไรเลยแม้ว่าจะวิเคราะห์ดีแล้วและผลประกอบการก็ออกมาดีตามคาดเป็นหุ้นที่มักทำให้นักลงทุนโดยเฉพาะ วี ไอ รู้สึกผิดหวังมากกว่าปกติและนั่นก็อาจจะไม่ใช่ครั้งเดียวแต่เกิดขึ้นซ้ำๆจนถึงจุดหนึ่งเราก็จะเกลียดและจะหลีกเลี่ยงไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับหุ้นแบบนั้นซึ่งก็มีหลายแบบมากดังตัวอย่างต่อไปนี้ กลุ่มแรกก็คือหุ้นที่ผู้ถือหุ้นใหญ่หรือเป็นเจ้าของเป็นกลุ่มที่ไม่ใคร่จะสนใจนักลงทุนที่เข้ามาซื้อขายหุ้นอาจจะเพราะพวกเขาไม่เห็นประโยชน์ของผู้ถือหุ้นรายย่อยเลยเพราะเขาไม่สนใจหรือไม่มีความจำเป็นที่จะต้องระดมเงินอีกต่อไปแล้วเช่นเดียวกับการที่ไม่คิดจะขายหุ้นซึ่งอาจจะอยู่ในบริษัทโฮลดิ้งหรือกงสีที่เป็นแหล่งของความมั่งคั่งของคนในกลุ่มของตนเองที่เป็นเจ้าของร่วมกัน ดังนั้นพวกเขาก็อาจจะไม่สนใจที่จะทำให้ราคาหรือมูลค่าของบริษัทเพิ่มขึ้นหรือถ้ากิจการของบริษัทมีกำไรดีเขาก็จะจ่ายปันผลน้อยกว่าที่ควรจะเป็นเพราะเงินอยู่กับบริษัทที่เขาควบคุมนั้นดีกว่าต้องจ่ายออกไปให้กับผู้ถือหุ้นหรือนักลงทุนที่เป็นคนนอกหุ้นจึงมักจะไม่ค่อยไปไหน คนที่เป็น วี ไอ รวมถึงผมก็เลยเกลียดหรือไม่ชอบหุ้นที่ผู้ถือหุ้นใหญ่ไม่สนใจผู้ถือหุ้นรายย่อยและผู้ถือหุ้นใหญ่ที่มาจากต่างชาติบางประเทศที่มักจะมีประวัติดังกล่าวเนี่ยอย่างไรก็ตามนานๆเราก็อาจจะเผลอเหมือนกันนะเวลาที่เจอหุ้นหรือบริษัทที่ดีและน่าสนใจมากเราก็อาจจะเข้าไปซื้อหรือเก็งกำไรและก็อาจจะพบว่าผิดหวังอีกแล้วไม่รู้จักจำว่าเจ้าของบริษัทหรือผู้บริหารเป็นใคร หุ้นที่ผมเกลียดกลุ่มที่สองก็คือ หุ้นที่มีความเป็นสินค้าโภคภัณฑ์สูงมาก ราคาสินค้าเปลี่ยนแปลงได้มากเวลาที่อุปสงค์และอุปทานไม่สอดคล้องกันรุนแรง ตัวอย่างเช่น เหล็ก น้ำมัน ยาง ปิโตรเคมี และสินค้าบริการยางค่าระวางเรือเป็นต้น อย่างไรก็ตาม ระดับของการไม่ชอบและการหลีกเลี่ยงที่จะไม่เข้าไปลงทุนซื้อขายก็แตกต่างกันบ้าง ตามความผันผวนของราคาสินค้าและระดับของมาร์จิ้น หรือส่วนต่างราคาและขายของบริษัทในอุตสาหกรรมแต่ละอย่าง ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเหล็กนั้น ผมคิดว่าลำบากมากที่จะทำผลตอบแทนระยะยาว ไม่ว่าบริษัทจะดีแค่ไหน ดังนั้นหุ้นเหล็กตัวหนึ่งที่แม้ว่าจะเคยยิ่งใหญ่มากในตลาดหุ้นเวียดนาม และทำกำไรได้ดีมากในปัจจุบัน ผมเองก็หลีกเลี่ยง ผมคิดว่าในระยะยาวแล้วการถือหุ้นเหล็กคงทำกำไรได้ยาก และถ้าระยะยาว สี่ถึงห้า ปี ถือไว้ไม่ได้ ระยะสั้นแค่ สี่ถึงห้า นาที ผมก็จะไม่ถือ อย่างไรก็ตามหุ้นโภคภัณฑ์นั้นบ่อยครั้งที่ให้ผลตอบแทนแบบทะลุฟ้า สี่ถึงห้า เด้งได้ง่ายๆ และนี่ก็ทำให้เราเผลอเข้าไปเล่นได้ ผมเองเคยคิดอยู่บ้างเหมือนกันในหุ้นบางตัว แต่ก็ไม่ได้ทำ แล้วก็พลาดโอกาสทำเงินไป อย่างไรก็ตามผมก็พยายามไม่เสียดาย เพราะเราไม่อยากรับความเสี่ยงที่ค่อนข้างสูง และประเมินไม่ได้ ผมจะเล่นต่อเมื่อบริษัท หรือหุ้นที่ทำกิจการโภคภัณฑ์นั้นมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย และผลิตภัณฑ์เหล่านั้นไม่ได้มีความสัมพันธ์ของราคาสินค้าในทางเดียวกันหมด ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงรวมของบริษัทได้มาก และที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือ หุ้นมีราคาที่ถูกมากๆ และต่อให้ปีนั้นจะเป็นปีที่เลวร้ายที่สุด มันก็ยังถูกอยู่ดี เพราะมันจะไม่เจ๊ง และในไม่ช้ากำไรก็จะกลับมาตามราคาโภคภัณฑ์ที่จะต้องดีขึ้น ตัวอย่างก็เช่น ราคาน้ำมันเป็นต้น หุ้นกลุ่มที่สามที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานก็คือ กิจการที่อาจจะถูก disrupt หรือถูกทำลายล้างโดยเทคโนโลยีโดยเฉพาะดิจิทัล ตัวอย่างอาจจะรวมถึงธุรกิจหนังสือพิมพ์ สิ่งพิมพ์ทีวี และโรงภาพยนตร์ที่ผมพยายามหลีกเลี่ยง นอกจากนั้นธุรกิจตัวอย่างเช่น ผู้ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ก็อาจจะกำลังโดนรถไฟฟ้าที่กำลังมาตีตลาดอย่างรุนแรง ทั้งหมดนั้นจริงๆ ก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง หรือแค่บางส่วน นอกจากนั้นบริษัทก็อาจจะสามารถปรับตัวและหาตลาดใหม่ๆ โดยใช้เทคโนโลยีเองก็ได้ ดังนั้นถึงผมจะไม่ลงทุนก็จะยังคอยติดตามว่าพัฒนาการของธุรกิจเป็นอย่างไร ผลประกอบการแย่ลงเรื่อยๆ หรือเริ่มดีขึ้น ที่สำคัญราคาหุ้นตกลงมาถึงจุดไหนแล้ว ทั้งหมดนั้นก็อาจจะเป็นโอกาสที่จะลงทุนและทำกำไรได้ หุ้นหรือบริษัทกลุ่มที่สี่ที่ผมคิดว่านักเล่นหุ้นจำนวนมากอาจจะเกลียด แต่ผมเองก็คิดว่าน่าสนใจก็คือหุ้นที่ไม่มีเจ้าของ ซึ่งก็มักจะเป็นหุ้นขนาดใหญ่ที่มีผู้ถือหุ้นรายย่อยจำนวนมาก และผู้ถือหุ้นที่ถือจำนวนมากก็อาจจะเป็นสถาบันที่จะลงทุนโดยมืออาชีพ เช่นเดียวกับผู้บริหารบริษัทก็จะเป็นมืออาชีพที่จะต้องถูกประเมินโดยผู้ถือหุ้นสำหรับผลงานของตนเอง ประเด็นที่นักเล่นหุ้นเกลียดหุ้นกลุ่มนี้ก็คือการที่หุ้นเหล่านี้มีขนาดใหญ่และมีคนที่พร้อมซื้อขายหุ้นมากเกินไป นอกจากนั้นจำนวนมากก็เป็นนักลงทุนจากต่างประเทศที่มักตัดสินใจซื้อขายหุ้นโดยอิงกับภาวะการเงินและเศรษฐกิจทั่วโลก นั่นทำให้หุ้นใหญ่ๆของไทยปรับตัวขึ้นลงน้อยในแต่ละวัน หรือแม้แต่สัปดาห์ เหตุผลก็เพราะว่าคนที่ซื้อขายก็ตัดสินใจโดยอาศัยพื้นฐานกิจการของบริษัทที่มักจะมีการเปลี่ยนแปลงช้า ข่าวดีหรือข่าวร้ายของบริษัทที่เข้ามากระทบนั้น ก็มักจะมีผลไม่มากต่อผลประกอบการโดยรวม ดังนั้น ราคาหุ้นจึงไม่ไม่ค่อยหวือหวา นักเล่นหุ้นที่เน้นการเก็งกำไรเร็วๆ ก็มักจะผิดหวังและไม่อยากรอ พวกเขาจึงมักจะหลีกเลี่ยงหุ้นเหล่านี้ แต่ผมเองกลับชอบ เพราะราคาหุ้นจะไม่แพง โดยเฉพาะในยามที่ภาวะเศรษฐกิจไทยไม่ได้เติบโตเร็ว ซึ่งทำให้นักลงทุนต่างชาติไม่สนใจลงทุนมากนัก และก็อาจจะไม่อยากที่จะถือหุ้นยาวด้วย เพราะมองว่ามีตลาดอื่นที่โตเร็วและเหมาะกับการลงทุนระยะยาวมากกว่า แต่สำหรับผมแล้ว นี่คือกลุ่มที่มีความมั่นคงของผลประกอบการ มีความสามารถในการแข่งขันทางธุรกิจ กิจการยังเติบโตได้บ้าง มีค่า พี อี ปกติไม่เกิน สิบ เท่า และสามารถจ่ายปันผลในอัตราที่สูงมาก เช่น สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีขึ้นไป ผมก็คิดว่าน่าลงทุนและหวังผลตอบแทนได้อย่างน้อย หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีขึ้นไป ซึ่งน่าจะดีกว่าผลตอบแทนเฉลี่ยของตลาดในอนาคต หุ้นกลุ่มสุดท้ายที่ผมเกลียดก็คือหุ้นที่มีเจ้ามือ หรือคนที่คอยดูแลทำราคาหรือเรียกว่าเป็น Market Maker หรือในกรณีที่รุนแรงก็คือปั่นหุ้นหรือ Corner หุ้น ที่ทำให้ราคาหุ้นผิดธรรมชาติมาก อาจจะสูงกว่าพื้นฐานเป็นเท่าตัวหรือหลายเท่าตัวได้ในระยะเวลาสั้นๆ สิ่งที่จะต้องระวังมากสำหรับหุ้นกลุ่มนี้ก็คือ หลายๆตัวเป็นหุ้นที่อาจจะมีพื้นฐานที่ดี มีสตอรี่ หรือเรื่องราวของหุ้นที่น่าสนใจมาก นอกจากนั้นก็อาจจะมีผลประกอบการที่ดูเหมือนจะมีการเติบโตสูงมาก และบริษัทเป็นผู้ชนะคล้ายๆกับซูเปอร์สต็อก แต่ถ้าวิเคราะห์ดูอย่างรอบคอบ และไม่ถูกอิทธิพลของการเล่าเรื่อง ประกอบกับผลประกอบการที่กำลังดีขึ้นมาก และราคาหุ้นที่วิ่งขึ้นราวกับติดจรวด ก็อาจจะพบว่าบริษัทอาจจะไม่ได้ดีเด่อะไรขนาดนั้นในระยะยาว ซึ่งก็จะทำให้ในที่สุดราคาหุ้นที่ขึ้นไปก็จะตกลงมาอย่างแรง จนทำให้คนที่เข้าไปเล่นขาดทุนได้ทั้งๆที่เคยได้กำไรมโหฬาร แต่ไม่ยอมขายเพราะยังเชื่อในตัวหุ้นอยู่ ผมเองพยายามและก็มักจะหลีกเลี่ยงหุ้นเหล่านั้นได้สำเร็จ เพราะเป็นคนที่ยึดมั่นในหลักการสำคัญที่สุดของการลงทุนนั่นก็คือ ถ้าหุ้นมีราคาแพงมากเกินไปมาก ผมไม่ซื้อ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ ผมไม่เชื่อสตอรี่ที่ดีเกินไป และไม่ชอบผู้บริหารที่โม้มากเกินไป ดังนั้นเมื่อพบว่าบริษัทมีอาการแบบนั้น ผมก็มักจะหลีกเลี่ยงหุ้น ผมพลาดหุ้นแนวนี้มาเยอะมาก ในช่วงอย่างน้อย หกถึงเจ็ด ปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามถึงวันนี้ก็เห็นแล้วว่าคนที่เล่นหุ้นเหล่านั้นเจ็บตัวกันหนัก หลายคนคืนเงินกลับไปหมดแล้วหลังจากคอร์เนอร์แตกกันเป็นระลอก กล่าวโดยสรุปทั้งหมดก็คือ โดยปกติแล้วผมจะหลีกเลี่ยงหุ้นที่เกลียด และจะซื้อหุ้นก็ต่อเมื่อหุ้นมีราคาถูกถึงถูกมาก และก็ต้องดูแล้วว่ามันก็ไม่ถึงกับเกลียดมากจนซื้อไม่ได้เลย อ่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเล่นหุ้นที่เกลียดในแบบฉบับดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ ทุกท่านคิดเห็นเป็นอย่างไรคะ ทั้งรักทั้งเกลียดหรือเปล่า หุ้นแบบไหนที่เกลียดเกลียด แต่ก็ตัดใจขายไม่ได้สักที หรือว่ามีหุ้นที่รักมาก แชร์ไว้ตรงนี้ได้เลย แต่ส่วนหนึ่งเลยนะทุกท่านจ๋า ถ้าคุณจะเล่นหุ้นอะไรเนี่ย ถ้าธุรกิจมันเป็นสิ่งที่มันไกลเกินเอื้อมหรือว่าเกินความเข้าใจของเราก็ไม่ต้องไปเล่นมันค่ะ หุ้นเนี่ยในตลาดหุ้นมี เจ็ดร้อยแปดร้อย ตัวค่ะทุกท่านค่ะ เลือกเอาเฉพาะหุ้นที่เรารู้จักเป็นอย่างดี หุ้นที่เราเห็น หุ้นที่เราไปหยิบจับซื้อขายนะ ไปดูไปดูตลาดก็ได้เข้าถึงไปร้านสมมุติว่าไปเซเว่นอะแล้วไปดูซิว่าบริษัทไหนผลิตสินค้าให้บ้างอ่ะเราดูอย่างนี้ก็ได้ ขอให้ท่านโชคดีในการลงทุนทุกๆท่านเลย ท่านมีหุ้นที่รักและเกลียดมีตัวไหนบ้าง คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ให้หน่อย อยากรู้เพื่อจะลอกหรือว่าไปทำการบ้านต่อนะคะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ